สำหรับตัวที่เชื่อมนี่นะครับ จะเป็นตัว Samsung นะครับผม เราจะ test เชื่อมกับตัว X ยี่สิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือตัวที่ลูกค้าส่งมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ อย่าลืมอัปเดตด้วยนะครับผม ถ้าเป็นตัว Android เวอร์ชันเก่า มันอาจจะไม่ขึ้นการแจ้งเตือนครบนะครับผม เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ สำหรับการโทรไลน์นะครับผม นี่นะครับ ก็จะขึ้นปุ่มรับนะครับผม สามารถรับสายแล้วก็คุยผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองโทรอีกทีนะครับ เครื่องที่ใช้โทรคือ Samsung นะครับผม นี่เลยครับ สามารถกดรับสายตรงนี้ได้เลยครับ รับปุ๊บก็จะขึ้นวินาทีบอกแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าลองเช็คตัวเวอร์ชันของ Android ของลูกค้าดูนะครับ ว่ามีการอัปเดตหรือยังนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับผมเวอร์ชัน Android นะครับ หกจุดศูนย์ เวอร์ชันที่ สิบสี่ นะครับ